สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีเจ้าของ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทำวัคซีนในแมวที่ทำวัคซีนมาครบแล้วก็คือเป็นการกระตุ้นวัคซีนประจำปีนั่นเองสำหรับแมว2ตัวนี้ก็เป็นแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์ตัวหนึ่งก็จะมีลักษณะลายคล้ายๆสามสี อีกตัวหนึ่งจะเป็นแมวคล้ายๆสีบลู แล้วก็วันนี้ก็อาบน้ำเสร็จก็เป่าขนแห้งในระดับหนึ่ง แล้วเราก็เอามาทำวัคซีน ลักษณะของการทำวัคซีนก็จะทำตามโปรแกรมของเป็นวัคซีนรวม 5 โรค แล้วก็วัคซีนพิษสุนัขบ้าด้วย เท่ากับวันนี้ก็ฉีดไป 2 เข็ม แล้วก็มีการป้อนยาถ่ายพยาธิ แล้วก็หยอดยาป้องกันปรสิตบริเวณหลังคอนั่นเอง ซึ่งโชคดีที่เจ้าของก็ไว้วางใจมาทำการฝากไว้ แล้วก็อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายก่อนที่จะทำวัคซีน ข้อดีของการทำความสะอาดการอาบน้ำก่อนทำวัคซีนก็คือ 1 เวลาที่สัตว์ฉีดวัคซีนไปแล้ว ก็เป็นหลักปฏิบัติทั่วๆไป ก็ไม่ควรที่จะอาบน้ำอย่างน้อย 1 สัปดาห์ เพื่อป้องกันอาการที่มีไข้อาจจะมีไข้อ่อนๆ หรือว่าอาจจะไม่สบายได้หลังจากฉีดวัคซีน เพราะว่าวัคซีนที่ฉีดเข้าไปก็จะเป็นเหมือนกับเชื้อโรคที่ทำให้อ่อนกำลังลง แล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกาย เพื่อให้ไปสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นๆในแมวนั่นเอง ซึ่งเราก็ฉีดให้แมวไป ก็ฉีดลักษณะบริเวณที่ตำแหน่งจุดที่ฉีดก็ควรเลือกตำแหน่งที่มีการกระจายตัวของวัคซีนได้ดี ซึ่งก็จะฉีดบริเวณที่เขา movement หรือว่ามีการเดินมีการเคลื่อนไหว เพื่อให้วัคซีนตรงที่เราฉีดเกิดการกระจายตัว ไม่เป็นก้อนหลังจากฉีดบางที ถ้าฉีดบริเวณที่ มีการเคลื่อนไหวน้อย บางตัวก็อาจจะเกิดปฏิกิริยาทำให้เป็นก้อน คล้ายๆกับ ก้อนฝี ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นวัคซีนที่ไม่กระจายตัวนั่นเอง เวลาที่ฉีดวัคซีนก็ควรให้สัตว์อยู่นิ่งๆ เพื่อที่จะให้ปริมาณวัคซีนที่ฉีดเข้าไปได้ครบ ไม่แบบ สัตว์ไม่กระโดด แล้วก็ วัคซีนที่เตรียมมาก็จะอยู่ในปริมาณ1 ซีซี ฉีดเข้าไปก็จะทำให้สัตว์นำ วัคซีนหรือว่าเชื้อโรคที่ทำให้อ่อนกำลังลงนี้เข้าไป เพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ สัตว์เลี้ยงหรือว่าแมวของเรานั่นเอง สำหรับ2ตัวนี้ก็ ฉีดวัคซีนครบ แล้วก็ฉีดเข้าไปบริเวณตรง บริเวณสะโพกหรือว่าบริเวณขาที่เขาเคลื่อนที่ ซึ่งการฉีดวัคซีนก็จะมีหลายๆ ตำแหน่งหลายๆที่ที่สามารถฉีดได้ ก็แล้วแต่ว่าคุณหมอจะ เลือกตำแหน่งไหน หรือว่ามีเหตุผลอะไรก็เป็นเหตุผลของหมอ แต่ว่าเหตุผลของอันยองก็คือฉีดด้านหลังเพื่อเป็นการกระจายตัวของ วัคซีน ในตำแหน่งที่แมวมูฟเมนต์มากที่สุด ก็คือใช้ขาหลังกระโดด ก็เป็นการเคลื่อนตัว ก็คิดว่าจะทำให้วัคซีนที่เราฉีดขึ้นไปมีประสิทธิภาพมากที่สุดกับแมว เพื่อปกป้อง เป็นภูมิคุ้มกัน ปกป้อง ตัวแมวให้ครบตลอดระยะเวลา1ปี เพราะว่าวัคซีนถ้าเราครบตามโปรแกรมแล้ว เราก็จะกระตุ้นกันทุกๆ1ปี และก็สำหรับ2ตัวนี้ นอกจากทำวัคซีนแล้วก็มีการป้อนยา ถ่ายพยาธิลำไส้ ก็โตแล้วก็ป้อนแบบชนิดเม็ด ซึ่งก็จะ ป้องกันพวกลำไส้ตัวกลมตัวแบน เนื่องจากแมวบางที ก็อาจจะไปเผลอเล่นพวกจิ้งเหลน จิ้งจก หนู แมลงสาบ นานาจิตตังที่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน หรือว่าเป็นพวกแมลง ที่อาจจะนำโรคมา สู่แมว เวลาสัมผัสหรือว่าเวลาที่กินเข้าไปโดยที่เราอาจจะมองเห็นหรือว่ามองไม่เห็น ก็ควรที่จะ ถ่ายพยาธิให้ในทุกๆ อาจจะเป็นทุก6เดือนหรือว่าทุกครั้งที่มาทำวัคซีนประจำปี และหลักการพิจารณาว่าจะให้ ยาถ่ายพยาธิในแมว ถี่หรือว่าควรให้ประมาณกี่เดือนครั้ง ถ้า แมวตัวนั้นกินอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปหรือว่าเป็นอาหารที่สะอาด อาจจะมีการ ฟีดได้หรือว่าเป็นอาหารที่มีคุณภาพ ก็อาจจะให้ ทุก6เดือน หรือว่าหลังจาก ทุกครั้งที่มาทำวัคซีนก็คือ1ปีก็ได้ แต่ถ้าหากแมว มีการกินอาหารที่เป็นอาหารดิบ อาจจะเป็นพวกที่ปรุงเอง เป็นพวกบาร์ เป็นอาจจะมีเนื้อสด หรือว่าเป็นพวกปลาสด หรือว่าสุกๆดิบๆ ก็ควรที่จะทำการถ่ายพยาธิให้กับแมว ทุก3เดือนก็จะป้องกัน หรือว่าตัดวงจรพวกที่เป็นพยาธิในลำไส้ได้เพื่อความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยง และก็สำหรับ เรื่องของการ ป้องกันปรสิตภายนอก ปรสิตภายนอกมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นพวก เห็บ หมัด ไร ยุง สำหรับแมวก็จะมี ตัวที่แบบรบกวนการใช้ชีวิตของแมวก็จะมีหมัดกระโดดตัวสีดำ อาจจะมีพวกโคลนพวกแบบ ที่อยู่ตามเส้นขนพวกเหา ก็มีบ้าง แต่ว่าตัวหลักๆที่พบบ่อยก็จะเป็น ตัวของไรในหู ซึ่งจะอาศัยอยู่ในช่องหูทำให้เกิดการหูอักเสบเวลาที่เป็นไปนานๆ มิฉะนั้นวันนี้ก็หยอดยาตัวนี้ก็จะ ป้องกันได้3เดือน ก็ทุกครั้งที่เจ้าของมาอาบน้ำ ก็จะมาหยอดยาป้องกันปรสิตตัวนี้ ทุก3เดือนนั่นเอง สำหรับแมว2ตัวนี้เจ้าของก็ให้เราแบบดูแล สังเกตอาการแพ้วัคซีนเต็มที่ ก็คือมาฝากไว้ตั้งแต่เช้า ตอนเย็นก็มารับเพื่อดูผล ที่แบบอาจจะเกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนได้ ซึ่งการแพ้วัคซีนก็จะมีได้แบบฉับพลัน ก็จะ เกิดหลังจากที่ฉีดวัคซีนไป 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง อาการก็จะเป็นหน้าบวม ตาบวม อาเจียนรุนแรง แล้วก็หายใจลำบาก หายใจไม่ได้ เป็นอาการที่ ไม่พึงประสงค์หรือว่าอาการที่แพ้วัคซีนแบบหนัก แต่สำหรับ 2 ตัวนี้ก็ เวลาเราสังเกตก็ไม่เกิดอาการแบบนั้น หลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปบางตัวก็อาจจะมีอาการ อ่อนเพลียหรือว่าซึมได้สัก ประมาณ 24 ชั่วโมงหรือ 48 ชั่วโมงนั่นเอง แต่สำหรับ2ตัวนี้เราเทสจากการกิน ก็ไม่มีปัญหากินได้ฉี่ได้อึได้ก็แสดงว่าระบบ ในการ ที่เกิดอาการแพ้วัคซีนหลังจากฉีดไปแล้ว ก็คิดว่าน่าจะ วางใจได้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณเจ้าของที่ไว้ใจให้เราดูแล สัตว์เลี้ยงที่น่ารักนะคะสวัสดีค่ะ